กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มาเลาะป่าเลาะเขาอีกแล้วพี่น้อง เก็บเห็ดมันปูมาพ้ออันดงเห็ดอันนี้เลยจ้า ตอเห็ดอันนี้ออกใหม่ทุกคน อันนั้นก็แม่นเห็ดอัน เดี๋ยวยายหวีสิไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งจ้า มาพ้ออันนี้แหมพี่น้องเบิ่งเพีย โพดโพบ่จ้านี่ หัวก็ออกแล้วนี่ทุกคนนี่ พี่ You want take photo, dear? เพียพี่น้อง อ้อมขอนใหม่ๆ จังซี่เลย ไอ้ปิ้นบ่อยู่จ้ะพี่น้อง ไอ้ปิ้นไปเที่ยว ว่ามันบักเห็บเกิดเต็มนะเพียพี่น้องเบิ่ง งามๆ จ้ะพี่น้องเบิ่งเพีย บ่เหลืองให้ยายหวีเลยกล้องแหม มันต้องเหลืองงามจ้ะเห็ดอัน เบิ่งดีๆ ก่อนมันสิแม่นบ่นะ เพราะว่ามันยังน้อยทุกคน แม่นอยู่จ้ะ แม่นอยู่ กลิ่นหอมกลิ่นหยังก็ใส่หมดเลยนี่ เห็นบ่ สิไปแกงใส่เห็ดกับเห็ดขอนสนจักหน่อยพร้อมสิพี่น้อง มันได้น้อยอยู่ เพียเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เต็มเลยเด้อจ้านี่ เต็มเลย ยายหวีต้องมานั่งเล็มตัดเอาพี่น้องพี่ งามมากเลยทุกคน <coughs> เพีย ถ่ายทุกคนเบิ่งก่อนเด้อ เพราะว่าสิเก็บก็ต้องสิตัดพร้อมจังซี้นะพี่น้อง โพดโพอีหลีมาเห็ดอันนี้แหม มันกินได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีคู่เหมือนจ้ะ ดอกมันสิส้มกว่านี้พี่น้อง ขาหม่องนี้มันสิ เห็ดคู่เหมือนน่ะ ขามันจะส้มๆ ไปเลยจ้ะ บ่มีดำจังซี้ อันนี้คือเห็ดอิโนจิจ้ะ มีพี่ช่องหนึ่งเพิ่นเม้นมาอยู่พี่ แต่ว่ามันบ่แม่นเห็ดอิโนจิจ้ะพี่น้อง Stokschwämmchen จ้ะ ชื่อมันนะ งาม ไอ้ปิ้นบ่อยู่จ้ะ ไอ้ปิ้นก็บ่มีตู้เย็นแช่แล้วพร้อมพี่น้อง จักสิไปแช่ใส่เห็ดก็หลายๆ เนาะ เบิ่งแหน่เพีย โพดโพบ่พี่น้อง เกิดเป็นตูบ เกิดเป็นตอเลยเด้อจ้ะนี่ พี่น้องเบิ่ง อ่อนพร้อมจ้า โพดโพจ้ะพี่น้องเพีย อุ้ย พี่น้อง คิดว่าเธอเก็บไปไกลเลยกะลิ เห็ดอัน <coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดอีหยังก่อนดีพี่น้อง ไอ้ ชื่อเพิ่นอีหยังก่อนนะ กำลังออกใหม่อีกคือกันจ้ะนี่ ไอ้ปิ้นว่ามันแซ่บว่าซั่น เพิ่นสิเอาไปกินอีกว่าซั่น เพิ่นกินเทื่อแรกเนาะ ยายหวีกินจนบ่อยาก มันเห็ด บ่อึดเห็ดเนาะ กินเนาะ เพิ่นมาเก็บเห็ดปีแรกนำยายหวีจ้ะทุกคน <coughs> ขออภัยเด้อจ้ะทุกคนเด้อ เพีย คู่เหมือนกันหลายจ้ะ คู่เหมือนเพิ่นนี่เกิดเต็มคือกันนะ เพีย คู่เหมือนเพิ่นนี่เกิดเต็มป่าคือกัน ยายหวีจะบ่เอาจ้ะดอกสิ นี่อยากได้จังซี่เลยพี่น้อง ไปแกงไปผัดพี่น้อง ผัดบ่แซ่บดอกทุกคน แกง ยายหวีมักแกงบ้านเฮา ซุปจ้ะ ซุปพร้อม พี่ ข้อยสะออน ข้อยหอมเห็ดพี่น้อง หอมเห็ดหอมธรรมชาติจ้ะ โพดโพจ้ะพี่ หมานเห็ดคักมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หมานจ้ะ หมาน หมาน เพื่อสิซุปเห็ดขอนสนว่าซั่นพี่น้อง สิซุปหรือสิแกงบุล่ะ ซื้อบักถั่วเละมาแล้วนะ กับหน่อไม้มาทุกคน ไปแกงใส่คู่กันเนาะ เห็ดมันปูพร้อม เห็ดเผิ้งหวานพร้อมจ้ะ ใส่หน่อไม้จักหน่อยเนาะ หิวข้าวซั่นเด้ เดี๋ยวนี้ย่างป่าย่างเขา โพดโพบ่พี่น้อง ยายวีสิเอานี่ ช่วงนี้จ้ะ ที่เป็นนี่ พี่น้อง กล้องตรงสีเลยจ้ะนี่ กล้องตรงสีเลยจ้ะนี่ เห็นบ่ นี่ยายวีจะเอาช่วงนี้ละ นี่ ช่วงนี้มาช่วงนี้ อันนี้คงจะไม่เอา เพราะว่ามันหลายทุกคน เอาไปก็จะไปถิ่ม เอาไปแค่พอกินจ้า ก็ต้องหามีคนอื่นเพิ่นเห็น เพิ่นก็อยากได้กินนำแน่เนาะ จ้ะ โพดโพนะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งจ้า ลองเบิ่งนี่ งามคักเนาะ ไม่เหลืองไหมทุกคน จ้า พ่อใหญ่เดลิกกะถ่ายายวีอยู่ข้างล่างจ้า ขอจัก 5 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ยายวีก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อ เบิ่งบ่จบคลิปก็บ่เป็นหยังเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้เข้ามารับชมรับฟังเนาะ <coughs> จ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเห็ดอันนี้อีกอันหนึ่งเนาะ ไอ้ปิ่นเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเอาอีก เพิ่นว่าเพิ่นมันแซ่บว่าซั่น เห็ดแม่ไก่เห็นไหม เอาย่างมาพี้จักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ พี้ มันก็บ่ไกลกัน ปกติมันสิเกิดแต่เดือนกรกฎานะทุกคน เห็ดอันนี้ นี่น้อยๆ หรือว่าแม่น แม่นบ่ แม่นจ้ะ นี่ เห็นบ่ เชื้อมันเกิดอีกแล้วนี่ เชื้อมันเกิด นี่กำลังงามจ้ะ มือมันก็จะดำจักหน่อยทุกคน เวลาจับ ให้เชื้อเก่ามันตั้งแต่เกิดตายพุ้นจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ เชื้อมันเก่ากำลังเกิดมาใหม่จ้ะ นี่ไอ้ปิ่นว่าแซ่บ มันก็หอมคือน้ำผึ้งเนาะพี่น้อง เห็ดอันนี้แหม <coughs> ขออภัยด้วยจ้ะทุกคน ปีนเขาไม่เมื่อยจ้ะ เดี๋ยว งามอ่อนๆ จ้ะ โอเคเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพี่สิเก็บเอา ขอตัวลาฟ้าวถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้จัก 5-6 นาทีแน่เนาะ มันบ่จ้ะ โพดโพจ้ะพี่น้อง สิตัดเอา ตัดเอา ตอนนี้ดึงออก ดึงออก แล้วก็ตัดขาเลยจั่งซี้พี่น้อง เพราะยายวีถือกล้องมือเดียวเนาะ เฮ้ย จ้ะ โพดโพจ้ะ งาม พุ้นน่ะ เห็ดตู้ปุอยู่ หลายคักหลายแน่เนาะพี่น้องเนาะ ยุงก็หลายจ้ะพี่น้อง เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า สวัสดีจ้า